ใหญ่ถึงกับสำลักกันเลยทีเดียวนะ นะก็มวนๆนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ คุณรัชนีสวัสดีนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ทานให้อร่อยนะคะเอาผักเพิ่มไหมคะเดี๋ยวจะไปบริการให้ค่ะ
ได้ก็ดีครับพี่
โอ้
ได้ก็ดีครับ
พูดได้ขนาดนี้แล้วไม่ไม่ตักให้มันก็ไม่ได้แล้ว อ้าวหมดแล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอพี่
มีแต่ผักอย่างอื่นนะคะ
โอ้ยอุ้ย
ผู้ใหญ่มีแต่ผักอย่างอื่น
ครับ อ๋อได้ได้พี่ได้
เอาผักไหนเอาผักไหนคะ
อันนี้ก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณพี่แอนพี่แอนใจดี
นี่อันนี้เคค่ะ เคไหมคะ
โอ้ ครับ
เคเนาะค่ะ
โอเคคุณพี่พอแล้วพอแล้ว
เคเคเคค่ะ เคทั้งวัน
อยู่กับช่องนิตยาชาแนลนะมามาค่ะ
เฮ้ยผู้ใหญ่ปาน
ครับ
นี่เขาดูตั้งสี่สิบสี่แล้วอ่ะ
บ้างคะวันนี้เหนื่อยไหม
สุดยอดเลย
สวัสดี เอฟ ซี คุณแม่สมรนะครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ปานขึ้นหน้าหน้าปกไง
ครับ ท่านใดสะดวกเรียนเชิญมา ร่วมงานบวงสรวงด้วยกันนะครับวันที่สิบ
อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้สี่สิบสี่อันนี้กำลังขึ้น
โอ้
ช่างไงร้อยหนึ่ง
ครับ
กินข้าวไม่อร่อยก็ตรงนี้แหละ
อุ้ย ตัวจะเป็นปลาแล้วบอก ตัวจะเป็นปลาแล้วนะที่นี่ก็มีที่นี่ก็มี
อะไรเนี่ย ข้าวก็ไม่มีกินกลับเอง
ร้านมันความขวัญ
ครับพี่
ประกาศหาใบกะเพราให้พี่อ้อยหน่อย
อ๋อได้ได้พี่ได้พรุ่งนี้ มีไหมครับใบกะเพราที่นา นี่ไงมีอยู่ไปรับบริจาคเด้อ
อ่ารับบริจาคใบใบกะเพรา
ครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
พี่พอ พี่พอ ที่ทำโรงทานกับกะเพราอ่ะพี่ซื้อเป็น
ย่ำบ่เอาแล้ว
หลายร้อยมันยังไม่พอเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประชาสัมพันธ์ให้ครับไปรับบริจาค
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าพี่ได้ตอนเย็นพี่จะรู้เลยว่าพอไม่พอ
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
อิ่มอิ่มอิ่ม
เออ
กินหมดจริงๆ
นี่หมดเลย
อืม สวัสดีพี่ <coughs> สวัสดีค่ะพี่จงมีด้วยนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอบอุ่นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เรามานะคะจ้ะอบอุ่นมากๆเลยนะคะจ้ะ
เดี๋ยวมาเร่งเตรียมงานให้เสร็จครับ
ค่ะ
เราจะพากันไปปูปูพรมด้วยกันนะครับพี่
อ๋อคืนนี้ปูพรมเหรอคะ
ครับปูพรมให้แล้วเสร็จนะ
ปูพรมค่ะ เอฟ ซี ปูพรมค่ะ
นะครับให้แล้วเสร็จนะพี่
อยากกิน
ขอบคุณพี่แอนล่วงหน้านะครับที่ไปร่วม
อืม
ป้าก็ทำตัวหนังสืออยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรออืมอืม อืม
ให้แฟนตัดผ้าถุงให้พี่แล้ว
ที่ไม่อยู่ทานหมูทำปลากระ
เขาบอกผ้าถุงใครบอกของพี่แอน
อะไรนะ
อันนี้มันเค็มอยู่แต่
ปุ๊กถามบอกของใครของบอกของพี่แอน
โยนให้ทางนี้อีกแล้วผู้ใหญ่เนี่ยโอ้ย
เซ็นเราพันหนึ่งพันแตก พันแตกนะ
เอ อ มันคันคันคอตรงเนี้ย โอ้โห จัดเต็มเลยของใครคะย่า
น้ำมนต์
อ๋อ นึกว่าแต่ของย่า
แต่ฟักทองอร่อย
คุณ จี เอ เอ็น นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศอบอุ่น อบอุ่น อบอุ่นเลยนะคะจ้ะ อืม
ทอดปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรพี่แอน
ไม่ พี่อ้อยปลาอะไรคะ พี่อ้อยปลาอะไร
บ่บ่บ่ถามมัน
ปลาอะไร
ปลาบ้านเฮาน่ะห้องปลา
เอออ๋อ ไม่รู้ปลาอะไรอะ
คนไทยคนคนไทยคน
ภาคกลางเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ปลาขาบกลางเขาเรียกปลา
ปลาคาบคลอง
ปลาคาบคลอง
ปลาถ้าภาษาลาวเขาห้องปลากับของ
อ๋อ ปลาคาบคลอง
แต่ภาษาไทยน่ะ
ภาคกลางเขาเรียกภาษาอะไร
ปลากลางเขาห้อง
อ่ะปลายัง
นะ
ปลายังภาษาไทย
โมโห
อ้าวต้องถามพี่อ้อยหนุ่น
ภาคกลางภาคกลางเขาเรียกว่าอะไร
ของเหมือนกันแหละ
ใช่เหรอพี่
เออ
ไม่รู้ปลาแก้ว
เออปลาแก้วโอ้ใช่ใช่ใช่
ปลาแก้วมันปลาแก้วตัวนี้น้อยก็นี่บ่แม่นบ่
เออ เออชาว
ปลาแก้วห้อง
มาช่วยงานค่ะ ช่วยงานค่ะ เพราะว่ายังไม่แล้วค่ะ เพราะว่าจะปูพรมด้วยไหม
ใช่ครับใช่
เห็นบอกจะปูพรมด้วยนะคะ คืนนี้มามา
เอฟซี ท่านไหนว่าง
ผู้ใหญ่จะพาจะพาปู
เติมพลังก่อน
เอฟซี ท่านไหนว่างยังทันนะครับมาช่วยกันเตรียมงาน
พรม
บางอย่าง
ท่านไหนว่าง
คุณเล็กบุญศรีสวัสดีค่ะ
ปีที่แล้วแต่ปีเนี้ย เพราะว่าหนูลา
มาร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ตำแหน่ง
ผู้ใหญ่จะพาปูพรม
อ่าผู้ใหญ่จะพาปูพรม
ใบไม้
อยากได้เมนูอ้ออยาก
แต่มันล่มนะใบไม้
ว่าอยากได้เมนูนี้ขอให้สั่งเมนูมาอย่าให้หนูคิดเองหนูแบบ
อืม
หนูอยู่กับอาหารนะเพราะว่าหนูแบบ
แป๊บเดียวคนไม่หลาย อยุธยา
อ๋อ
เพราะว่าหนูเบื่อ อยากกินอะไรอ่ะ
ไปเดือนสองสามร้อย วันนั้นน่ะเป็นพัน
พรุ่งนี้หนูช่วยได้ถึงเที่ยง เพราะหนูก็จะเตรียมของลงทานเพราะว่าทีมกกอกก็จะเข้า ทีมกกอกจะเข้าแต่ถ้าใครอยากได้เมนูอะไรทักหาเลยว่าเพื่อนอยากกินอะไร
ปลา ปลาก็มันบวก
ของพี่แอนจะทำโรงทานอะไรครับวันที่สิบ
เหมือนเดิม
อะไรครับเหมือนเดิม
อ้าว
แข็งแข็งบ่
โอ้ นั่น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  โอ้โหโอ้อบอุ่นอบอุ่นนะฮะ โอ้ <laughs> เอ้ย what is it โอ้โห what is it อืม <laughs> เฮ้ย
อย่านะอย่าอย่าอย่าเล่นกับยายสมอนนะ
เออ <laughs>
ไม่ไม่ไม่
ไปสังเกต
สวัสดีค่ะคุณโอ
เดี๋ยวเปิดไหม
ปอจุดบปอ
เนื้อทานข้าวเหนียว โอเค
เดี๋ยว ปีหน้าพี่หาสปอนเซอร์ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมบอกพ่อพรุ่งนี้
เจ้าบ่
ครับ
พี่อ้อยทำ อย่างนี้เลยนะ
นั่นแหละ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกพ่อเองพรุ่งนี้
เออเอาหากล้วยมาให้พี่อ้อยทำมาสั่น
พ่อครับ พ่อครับ
หากล้วยมาให้พี่อ้อยจัดสิ
ได้ได้ได้
สีเลียมือเด้อ
คุณ
เพราะว่าพี่อ้อยเปิดที่เอ่อพิษณุโลกขายดีมาก
คุณแม่สุมนสวัสดีค่ะ
อืมอาหารอีสานลาบกล้วยซอยแสนี่
ผมเชื่อ อร่อยมากเลยพี่
อ้วนแห้งบอลไหนเกียด อะไรลูก อ้วนตั้งแปดกิโลนะจ๊ะ
แม่แม่บ้าน
สวัสดีค่ะขอบคุณเอฟ
บ้านเฮาน่ะมา
ซี ที่น่ารักนะคะ มาดูผู้ใหญ่ปานทานข้าว
มาซอยบ้านลุง
เกือบยี่สิบ
ผู้ใหญ่ปานมาช่วยงานค่ะ
เอาอ่างั้นพี่จัดยี่สิบ
เดี๋ยวจะพาไปปูพรม
พี่จะจัดปลาร้าค่ะ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากมาก
แล้ว
อ่ะ
ครับ ทีมผู้ชายด้วยนะพี่ผม
ได้ได้หมด
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่พกกลับไปกลับมาจริงจังเป็นหมด
พี่มนเทียนมาแล้วใช่ค่ะพี่มนเทียนนี่นะคะพี่มนเทียนนะคะ
สว่าง
นี่นะคะพี่บำรุงสวัสดีจ้า
มนเทียนมนทามาแล้ว
นี่ไงพี่สมรไม่
พี่มนเทียนมนทานะนี่นะคะ
ผู้ใหญ่ปานผู้ใหญ่เหลาผู้ใหญ่อะไร
อืม
พี่พี่สมร
มาอยู่นะ
พี่สมรอ่ะคุณสมรรบกวนถ่ายภาพอีกรอบหนึ่ง
โอเคพี่โอเค
เออ
นิดไม่ได้เข้า
อ่ะนี่นะคะ อบอุ่นอบอุ่นนะคะสุดอบอุ่นนะคะ บรรยากาศนะคะ
เออ เราต้องโชว์กระเป๋าเราหน่อย
อืม
กล้องนี้สุดยอดเลย
อืม
มาเจอกันที่นี่ พี่ไปกับจุความจุ จุ จะไหว้ขอพรเผื่อ
อืม อ่ะนะคะ
มีแต่การบ้านบอกบ้านการบ้านอยู่เด้อ สวยไหม สวยไหม
ไม่เชื่อว่า
สำหรับคลิปนี้
ฝีมือพี่แอนอร่อยมากเลยนะพี่แอน